ตำแหน่งไม่สำคัญเท่าตำนานที่จะฝากไว้เพื่อลูกเพื่อหลานว่าเราทำตรงนี้เราทำด้วยความบริสุทธิ์ซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงแล้วก็ไม่เคยรับสินบนจากใครถึงแม้พี่จะตายไปพี่ก็ตายไปด้วยความภูมิใจว่าพี่ไม่เคยรับเงินใคร ที่เริ่มเข้าทำงานตั้งแต่ปลายปีสี่ห้าก็สิบกว่าปีแล้วค่ะที่ทำงานตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นพนักงานอาวุโสของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดลำปาง ที่รับผิดชอบในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพปรับวิธีคิดแนวทางไปนั่งพูดคุยถอดสรุปบทเรียนหรือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นงานที่ทำอยู่ค่ะ จากการที่พี่ลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องแล้วก็พูดคุยกันก็ทำให้เห็นปัญหาคือว่าพี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนที่ค่อนข้างรู้แล้วก็อาศัยความที่เขารู้อาศัยช่องที่พี่น้องเกษตรกรกลัวความยุ่งยากในเรื่องของการเขียนแผนโครงการ ก็จะมีพวกที่ขออนุญาตใช้คำว่านายหน้าค้าความจนเขียนให้ไหมขอเปอร์เซ็นต์อยู่สามเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งคุณมาเป็นสมาชิกเราจ่ายค่าสมาชิกแลกข้าวสามร้อยแล้วก็เดือนต่อไปเดือนละสองร้อยคุณก็ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเราก็จะดำเนินการให้ช่องว่างตรงนี้ทำให้พี่น้องเกษตรกรถูกเอารัดเอาเปรียบทำให้เกิดขบวนการนายหน้าค้าความจนหากินกับพี่น้องเกษตรกรซึ่งข้อเท็จจริงแล้วพี่น้องสามารถเดิน walk in เข้ามาได้เลยไงไม่จำเป็นต้องไปเปิดช่องให้นายหน้าค้าความจนออกมาหารายได้กับพี่น้อง สถานการณ์ที่มีนายหน้าค้าความจนเกิดขึ้นพี่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับพี่น้องเกษตรกรกลายเป็นว่าสิ่งที่พี่แล้วก็ทีมงานหลายๆคนออกมาให้ข้อมูลกลายเป็นว่าเราไปเตะกล่องผลประโยชน์เขานะคะ แล้วให้ข้อมูลพี่น้องเกษตรกรบอกว่าพนักงานพวกนี้รับเงินมาจากนายทุนใหญ่เพื่อที่จะทำลายขบวนการรวมตัวของพี่น้องเกษตรกรนายทุนเขาก็ระดมพี่น้องทั้งพื้นที่จังหวัดลำปางและพื้นที่ใกล้เคียงก็มาขับไล่แล้วก็มีการเผาโลงศพที่หน้าศูนย์ราชการไล่แล้วให้พี่ออกจากพื้นที่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง สถานการณ์ตอนนั้นถ้าถามว่ากลัวไหมกลัวแต่คนเราหนึ่งถ้าเรามีมีเจตนาที่บริสุทธิ์ที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรพี่เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องคุ้มครองให้เรารอดพ้นสองถ้าเราหนีจากตรงนี้ไปอ่ะซึ่งเราเป็นลูกหลานคนลำปางเราจะปกป้องพี่น้องคนลำปางไม่ให้ถูกนายหน้าค้าความจนเข้ามาหรอกถ้าเราหนีถ้าเราไปแล้วใครจะอยู่ข้างพี่น้องเกษตรกรใครจะมาปกป้ององค์กรเกษตรกรพี่ก็ต่อสู้มานะแต่สุดท้ายพี่ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาบอกอยู่ตรงนี้แหละเราทำสิ่งที่ถูกต้องเราก็อยากยืน ก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรทั้งหมดแต่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำเราต้องนึกถึงประโยชน์สาธารณะมากกว่าส่วนตนแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรายึดก็คือว่าพ่อแม่เราสอนมาว่าการเป็นคนดีอยู่ที่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครอง เชื่อว่าถ้าเราทำงานภายใต้ความถูกต้องแล้วโดยเฉพาะเราเป็นถือว่าพนักงานของรัฐซึ่งเขามอบให้เราตรงนี้ทุกวันนี้สิ่งที่จะเป็นเกราะคุ้มกันเราก็คือระเบียบกติกาความซื่อสัตย์ความสุจริตต่อองค์กรสิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือซื่อสัตย์ต่อตัวเองและซื่อสัตย์ต่อองค์กรและต่อพี่น้องเกษตรกรทำไปเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้หลุดพ้นจากความยากจนไม่ต้องการให้พี่น้องเกษตรกรต้องตกเป็นเหยื่อทุนนิยมเป็นเหยื่อของนายหน้าค้าความจน